สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTongTang Channel นะครับ อยู่กับเบาตองแตงครับมื้อนี้ มื้อนี้พาพี่พาน้องครับมากินเอ่อเมี่ยงข่าเนาะ เมี่ยงข่าครับ อันนี้ อัน เออ ปลาแดกด้วยครับนี่ปลาแดกตอนเปิด นี่ครับ มีผักกระแยงครับผักกับมื้อนี้ผักกระแยงเนาะกำลังออกดอกครับผักกระแยง บักทั่วปีครับบักทั่วปี บักแตงปลูกเองนะครับนี่บักแตงหันหน่วยมองงามปานใด ครับมีผักขาเนาะผักขาผักอีเลิศครับ อ่ะ คำแหลกแหกมัน บ่ไรใหญ่ห้างครับพี่น้องเอา จวดกันก่อนเลย ดูใบบ่งามเถอะ โอ้วันหยุดสี่มื้อครับก็เลย หาแนวกินแหน่หน่อย มาเด้อครับอืม ครับพี่น้อง เมี่ยงข่าครับ น้ำลายแตก ครับ อืม โอ้ยครับ โอ้ เมื่อกี้เผ็ดแห้งครับ เผ็ดเผ็ดเผ็ด นะครับ อืม ก็ขาครับพี่น้อง อืมรสสัตว์เลย ปลาแดกครับ ปลาแดกวะ อืม ปลาแดก โอ้สีเนี่ยเนาะ ใส่ให้เป็นตอนแนวสีเลยครับพี่น้อง เอาใส่ตอนปลาแดกก่อนนู้ นะครับ ตอนปลาแดก โอ้ยสวง สวงบะเลย สวงบะ อืม อืม ผู้ใดอยากสวง เอามาจัดด้วยครับตำเมียง กินผู้เดียวเมียงคา ไปเก็บบักทัว พอกแสงผู้ดีครับ ก็เลยเก็บมานำ อืม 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 มีแต่แนวเผ็ดๆด้วยกัน ปลาขาพี่น้อง มือได้เพจงานเกิดผลละ กินน้ำพอเยอูมามิ มื้อนี้เห็นก็อยากกินตำเมี่ยงครับ ผักอะไรเนี่ย อืม สวง สวงคัก บ่พริกแห้งเนาะพี่น้องโอ้ย อืม บ่เปียก สุดยอด มันเผ็ดครับ บ่เผ็ดก็บ่แซ่บคือว่าเนาะพี่น้องเนาะ น้ำหูน้ำตา ออกเบิด ช่วงนี้เพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวครับอาจสิได้ยินเสียงรถเกี่ยว เด้อพุ่นทงกวมห้องไปพุ่นครับ เพิ่นเกี่ยวข้าว ซุมื้อนี้ใช้รถเกี่ยวเบิด ส่วนน้อยเนาะพี่น้องเกี่ยวเพิ่นเกี่ยวเอาเอง ไปแล้วก็ อืมนัว นัวครับพี่น้องปลาแดก สมัยตะกี้เนาะพี่น้องเพิ่นไปเกี่ยวข้าวเพิ่นก็สิ ขึ้นเกี่ยวข้าวก็ตำบักถั่วถั่วปีเนาะ เฮาว่าอั่น เผาถ่านเนาะไว้เฮาเซา พอเซาเผาถ่านแล้ว เพิ่นก็ทุบเตาลงพี่น้องทุบเตาลงแล้วปลูกบักถั่วปีใส่ ถึงยามเกี่ยวข้าวพอดีขึ้นเกี่ยวข้าวก็ตำบักถั่ว บัดก่อนที่ลงมัดเขาก็จะมีตลาดพุ่มพวง มาขายของพี่น้องโอ้คือเห็นสมัยตะกี้ ยุบ ยุบเลยพี่น้อง อืม ข้างหลังก็สีโล่งๆนะครับเพิ่นเกี่ยวเขาออกแล้ว มองนี่คือเป็นกระท่อมครับ กระท่อมที่ถ่ายเมื่อต้นคลิปนะครับ มี อ่า ผักกระแยงเนาะผมไปเก็บผักกระแยงเก็บบักทั่ว บักแตงครับป้อม มาสู่พี่สู่น้องกินครับมื้อนี้ อีกคำหนึ่งครับพี่น้องลาพี่ลาน้อง อีกคำครับโอ้ยสุดยอด ช่วงครับ ผู้ใดง่วงเหงาหาวนอน ตำเมียงครับจบ จบคักเลย งาสัตว์เลย นี่นะครับพี่น้อง คำสุดท้าย ได้เมียงามครับ <laughs> สุดยอดตำเมียง อ่ะสำหรับมื้อนี้ครับ ลาพี่ลาน้องไปทุกคนนะครับตะเวนก็กำลังควายลงกำลังตกดินเนาะ สำหรับมื้อนี้ อย่าลืมนะครับติดตามกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เบาต้องแต่งแน่นะครับ ส่องก็กำลังเติบโต เดี๋ยวครับมีพี่น้องเนี่ยนะครับเป็น แรงผลักดันนะครับซอยนะครับถาม คือบ่ลงคลิปคือลงคลิปจังสันคือซาแทงเนี่ยนะครับ ก็ บ่ค่อยได้เฮ็ดนะครับนะของบากกับลงเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อนะครับ โชคดีมีความสุขทุกทุกท่านครับสวัสดีครับ